การประเมินห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านตาหยวกประชาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านตาหยวก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูประจำชั้นชื่อนายอุทัย รัตนทิวัฒน์ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตาหยวกประชาสงเคราะห์ จำนวนนักเรียน ยี่สิบแปด คน ด้านที่หนึ่ง คุณภาพทางกายภาพ จัดให้มีห้องเรียนที่สะอาดสะอ้านเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ข้อตกลงประจำชั้นเรียน และการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันของสคบ สมาชิกประจำชั้นเรียนและเวรประจำวัน บอร์ดนิเทศให้ความรู้ด้านหน้าห้องเรียน และภายในห้องเรียน ให้ความรู้ตลอดทั้งมีป้ายนิเทศแสดงผลงานนักเรียน แสดงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จัดอาคารเรียน บริบทที่สะอาดสะอ้าน อาคารที่มั่นคงแข็งแรง มีการนิเทศในแนวการศึกษา ตลอดทั้งมีห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัย ด้านที่สอง ด้านคุณภาพครู ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ รวมทั้งมีการพัฒนาตนเองตามความเหมาะสม อบรมจิตศึกษา และนำกระบวนการจิตศึกษามาพัฒนาในชั้นเรียน รวมทั้งร่วมงานชุมชน การสร้างสุขภาพ โดยรณรงค์ให้นักเรียนได้ใช้จิตศึกษา ตลอดทั้งออกเยี่ยมบ้านเพื่อศึกษานักเรียนรายกรณี และเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดทั้งให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและเรียนออนไลน์ตาม
สปาเกตตี สปาเกตตี้ ออมเล็ต ไข่เจียว
ด้านที่สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการทำงาน ประกอบอาชีพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนด มีการดูแลสุขภาพ ตามที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพกำหนด แนะแนวการศึกษาต่อ ตลอดทั้งได้สอบวัดผลผลประเมินผลโอเน็ต การวัดระดับชาติ การฝึกอาชีพ การฝึกประสบการณ์ การเรียนรู้ Active Learning และการลงมือปฏิบัติโดยการลงมือทำ ตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อไปใช้ในอนาคตต่อไป และ เป็นแบบอย่างที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง